ไม่ต้องกังวลเรื่องเฟอร์นิเจอร์ถูกข่วนอีกต่อไป พบกับที่ลับเล็บแมว สาม in หนึ่ง ของเล่นแมวที่นอนกระดาษแข็งที่ฝนเล็บแมว เพิ่มความสนุกและความสุขให้กับน้องแมวของคุณในทุกๆวัน สวัสดีค่ะ คุณกำลังมองหาวิธีที่ช่วยให้น้องแมวของคุณมีความสุข และป้องกันการข่วนเฟอร์นิเจอร์ของคุณอยู่หรือเปล่า เรามีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับคุณค่ะ พบกับที่ลับเล็บแมว สาม in หนึ่ง ของเล่นแมวที่นอนกระดาษแข็งที่ฝนเล็บแมว ที่สามารถใช้เป็นครอกแมวได้ตัวช่วยที่ครบครันสำหรับเจ้าตัวน้อยของคุณ รายละเอียดสินค้ามีดังนี้ค่ะ ใช้เป็นที่นอนแมว ที่ฝนเล็บแมว และของเล่นแมวได้ในหนึ่งเดียว ทำจากป่านสรนารายธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้กลิ่น แผ่นลับเล็บหนาไม่พลิกง่ายรองรับน้ำหนักได้ดี ดีไซน์เรียบหรูพร้อมแผ่นกันลื่นด้านล่าง คุณยังคงกังวลเกี่ยวกับแมวข่วนเฟอร์นิเจอร์ทุกที่หรือไม่ ปัญหานี้จะหมดไป ด้วยแท่นลับเล็บแมวฝนเล็บแมวพร้อมรางลูกบอล ที่จะช่วยให้น้องแมวมีความสนุกสนานและคลายเครียดได้อย่างดี มีคุณสมบัติพิเศษค่ะ แผ่นลับเล็บแมวที่มีความหนาแน่นสูงแข็งแรง ทนทาน รางบอลที่เพิ่มความสนุกให้น้องแมวมากยิ่งขึ้น รองรับน้ำหนักได้ดีเหมาะสำหรับเป็นที่นอนของน้องแมว สามารถปรับการใช้งานตามพื้นที่ที่ต้องการ จุดเด่นที่น่าสนใจ เชือกป่านแน่นถักเต็มแผ่นทำให้ทนทานต่อการข่วนเล็บของน้องแมวได้อย่างดี ป่านสรนารายธรรมชาติไม่มีกลิ่นไม่เป็นอันตรายต่อน้องแมว ดีไซน์เรียบหรูเพิ่มความสวยงามให้กับบ้านของคุณ ฟังก์ชัน สาม in หนึ่ง ใช้เป็นที่นอนที่ฝนเล็บและของเล่นในเวลาเดียวกัน หากคุณต้องการให้น้องแมวของคุณมีความสุข และไม่ต้องกังวลเรื่องการข่วนเฟอร์นิเจอร์ของคุณ ต้องไม่พลาด ที่ลับเล็บแมว สาม in หนึ่ง สั่งซื้อวันนี้เพื่อความสุขของน้องแมว และความสบายใจของคุณค่ะ สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ